อ่าไม่สนใจไม่เล่นกันหมด สายข้างหลังอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับ
เออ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 
นี่มันมั่วแค่ไหนวะ พวกนี้ง่ายๆทำจนเละแล้ว ซ่อมเซฟได้แล้วโยอื่นไม่เฉยๆทุกคน ทุกคน
เกมจำยาก
โอ้ยไม่ยากเซฟง่ายเลยตอนนี้ นึกว่ายากตอนแรก มันออกแบบมาให้ช่างน็อตตามซวยแต่ช่างต้องหาให้เจอ เราโง่มาตั้งหลายปี ของโรนีวันนี้มีอะไรธรรมดามีมาตั้งนาน แต่นู่นยี่สิบปีที่แล้วสามสิบปีที่แล้ว โอ้ลูกพ่อซื้อ
อ่าเป็นไรครับไม่ฟังเฉย
ไปถ่ายนั่นไปถ่ายคอม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้คอมมันขยับก่อนเราจะไปคอมมันแหละ
เท่าไหร่สี่แล้วนะ มันต้องเอามาข้างหลังหน่อยต้องไปนี่ใช่ เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องดูคอมก็ได้ ช่างมัน แต่งเอาตามธรรมชาติ เอาลงธรรมดามีใครดูหรอกถ้าอยากให้คนดูเยอะต้องนู่นน่ะต้องแบบคนอื่นเขา เออแต่ลงแบบวิชาการอย่างเราไม่มีใครดูหรอก มีพูดไปใกล้
อ๋อเห็นอยู่
ทางซ้ายสุดอ่ะ เออ อะไรวะนี่เออจับที่ อะไรสี่จุดสองอ่ะ เฮ้ยโยกโยกเมาส์เลย สี่จุดหนึ่งแล้วเนี่ย ดูเยอะเลย ไกล
เราต้องตั้งให้มันเลขเก้ากันใช่ไหม
ธรรมดาต้องตั้งให้มีค่าเท่ากันสองข้าง หรือว่ามันจะมีค่าบวกลบนิดหน่อย
อืม
มันมันอันนี้ก็เป็นไอ้มันก็เป็นองศากับ ดี ที มัน ค่าเนี่ยมันจะต่างกันได้มากมันจะมีค่าบวกลบอยู่
เก้าก็ แปดแล้ว
ถ้าให้ดีที่สุดก็น่าจะ
หกแล้วครับ
ถ้าเป็นไม่ได้ครึ่งองศานะถ้าจะกำลังสวย มันมีค่าเผื่อให้อยู่
มันเผื่อค่าถนนไงที่มันเอียงไง
ครับ
เฮ้ยอย่าพูดคำนี้ เพราะค่าเยี่ยงเลยที่ตั้งเกินมาเนี่ยเออ
ครับ ตัววิศวะออกแบบถนนอีกแล้ว
อืม คือก็ต้องก็ต้องดูว่าสภาพจริงๆมันไม่มันขับแล้วมันสบายมันก็ มันจะชดเชยกันทั้งหมดหรอครับทั้ง
ตอนนี้เวลาขับก็ ทุกล่องถนนเนี่ยมันยิงเอียงไป
ครับครับ
เออ คนคนที่กล้องทำไมรู้เยอะนะ
ไม่ได้ไม่รู้ครับเดี๋ยวเขาเขาคนตั้งบอกมา
เคยเคยเรียนวิศวะหรือเปล่าไม่รู้เยอะเลย
คนตั้งบอกมา
เฮ้ยเคยเรียนวิศวะเหรอ
เออเคยเคย
รู้เยอะจริงเหรอ
เออ เรียนมาเยอะก็เลยไม่ค่อยกล้าทำ
มันมัน มันทะลุไปเยอะบ่
รู้มากเลยก็เลยไม่ค่อยได้ทำ
ไม่ได้ดูเมื่อกี้แต่ต้นมันทะลุไปเยอะบ่
แต่แต่บางบางคนเขาตั้งให้ได้ค่าเสร็จแล้วก็เมาที่เขาขับไปแล้วเขาไปตั้งใหม่
โอ้ เยอะ
ตอนนี้แกพยายามตั้งให้ไม่ได้ค่าแล้วไปวิ่งเลย เขาจากที่เป็นที่ที่หามาแกรู้แล้วว่ามันตั้งแล้วคือไปวิ่งเลยไม่ต้องไปจอดรถแล้วปรับใหม่ ถ้ามันขึ้นมาละสาม
ลงมาแล้วนะลงแล้วลงแล้ว
เคย
แล้วก็ลงมา
เคยไปตั้งที่อื่นมา
ยังเลย
นี่ถามคำนี้ดิ
บางทีรถรถเราโหลดมันมันก็ก็ก็มีผล
ไม่อยาก ทำไมมันถึงลงเยอะจัง
โอ้ยช่างก็ตั้งอย่างนั้นเลยผู้การ
อ่า
มันมีคันหนึ่งมีสองคันเข้าคิวอ่ะ
ไอไอไอตัวตัวเลขสองลบสองกว่ามันก็ไม่หนีกันมากอ่ะ ใช่ไหมมันแค่ อ่าครับ ครับ
กี่ทีแล้วทวด
ถ้า
เอาทำเกินสิบห้านะ
ดูดูว่าตั้งอ่ะพอดีพอดี ไอ้ไอ้ขีดขีดนี้มันจะมันจะหกสิบขีดเท่ากับหนึ่งองศา ตัวเลขเนี่ย หกสิบขีดมันจะขึ้นถ้าขึ้นหกสิบมันจะขึ้นมาเป็นเลขสามอย่างเงี้ย หกสิบส่วนก็ง่าย
ไปแล้ว สามจุดหนึ่งศูนย์ละสามจุดหนึ่งหนึ่งละ
แล้ว
เดี๋ยวเอาใกล้เคียงกัน
มันไม่ต้องเป๊ะหรอกนะ
นะ
ไม่ต้องเป๊ะหรอก
เออได้ มีมีชื่ออูด้วย สามกว่าแล้ว พอแล้ว สามหนึ่งสี่ละ ว่าผมผิดอะไรสักอย่าง
เยอะ
แต่ก็